สวัสดีครับวันนี้อยากจะนำเสนอหลักสูตรรู้จักตัวเองเข้าใจผู้อื่นสร้างองค์กรแห่งความสุขครับ หลายคนบอกว่าเรารู้จักตัวเองแล้วล่ะ แล้วเราก็เข้าใจผู้อื่นด้วยครับ วันนี้เรามาเรียนรู้กันครับว่า เนื้อหาของหลักสูตรนั้นจะทำให้เรา เข้าใจตัวเองมากขึ้นอย่างไร และเวลาเราเข้าใจตัวเองนั้นก็จะทำให้เราเห็น ผู้อื่นที่มีความแตกต่าง แล้วไม่รู้สึกว่าเขาแตกต่างครับเพราะ เขาก็เป็นตัวของเขาครับงั้นการรู้จักตัวเองก็จะทำให้เราเข้าใจผู้อื่น เนื่องจากคนแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ หลายคนมักคิดว่าทำไมคนอื่นเป็นอย่างนี้ครับแต่พอมาเรียนรู้หลักสูตรนี้แล้วคำถามนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นครับเพราะอะไรฮะทำไมถึงเป็นแบบนี้จริงๆเราไม่ต้องถามหรอกครับเพราะเขาไม่เหมือนเราไงฮะเราเลยคิดว่าทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้เพราะเราอยากให้เขาเหมือนเราครับ เนื้อหาหลักสูตรก็จะทำให้เราเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับเป็นการเรียนรู้และเข้าใจการทำงานของสมองนะครับซึ่งแบ่งออกมาเป็น4ส่วน ก็จะทำให้เราเกิดความเข้าใจว่าคนมี4ประเภทนะครับ กว้างๆเป็นประเภทที่มุ่งที่เป้าหมายก็อาจจะขัดแย้งกับคนที่ให้ความสำคัญที่ความรู้สึกการทำงานร่วมกันเป็นทีมบางคนครับชอบทางเลือกก็อาจจะ พลิกแพลงพอพลิกแพลงปุ๊บก็จะอาจจะไปขัดกับคนที่เน้นขั้นตอนระเบียบหรือกฎเกณฑ์นะครับงั้น ตรงจุดนี้นะครับก็จะทำให้เราเข้าใจว่าการทำงานของสมองมีผลกระทบกับพฤติกรรมของเราเพราะสมองแบ่งเป็นสมองส่วนหน้าเป็น PFC PFC เป็นเรื่องของ Prefrontal Cortex เป็นสมองส่วนคิดเชิงเหตุผล เวลาเราเจอสถานการณ์ต่างๆ อีเวนต์เกิดขึ้นนะครับ response ที่เราโต้ตอบออกไปก็จะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็น outcome นะครับผลลัพธ์จุดนี้นะครับถ้าไม่ได้อย่างที่คิดเรามาปรับ response ครับเพราะเราปรับ อีเวนต์ไม่ได้งั้นพอเราเข้าใจการทำงานสมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเข้ามาเราใช้อารมณ์อารมณ์จะมีเรื่องของการต่อสู้ถอยหนีแกล้งตายนะครับงั้น พอผู้เรียนเกิดความเข้าใจจุดนี้แล้วก็จะปรับเปลี่ยนส่วนของอารมณ์มาเป็นสมองส่วนคิดนะครับทำให้เกิดความเข้าใจนะฮะแล้วก็ยอมรับว่าสมองอาจจะมีบางอย่างที่ไม่ชอบ ตรงจุดที่ไม่ชอบนะครับผู้เรียนก็เกิดการตระหนักรู้ที่จะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้พร้อมกับสร้างฮอร์โมนแห่งความสุขครับ ฮอร์โมนแห่งความสุขก็จะทำให้ผู้เรียน กลับมาสร้างความรู้สึกที่ดีและเริ่มใช้สมองส่วนเหตุผลมากกว่าสมองส่วนอารมณ์ครับ กิจกรรมต่างๆก็จะช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้นะครับและก็เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์มากขึ้น พร้อมพาผู้เรียนไปสำรวจตัวเองครับ Who am I ครับคุณคือใครกิจกรรมจะทำให้ผู้เรียนสำรวจตัวเองคุณคือใครคุณคือใครคุณคือใครจริงๆแล้วดูเหมือนง่ายครับแต่ผู้เรียนจะเกิดความสนุกสนานเพราะว่าบางครั้งตอบไม่ได้ครับส่วนใหญ่เรามักจะตอบในเรื่องของบทบาทหน้าที่ตำแหน่งเรานะครับหรือความเป็นตัวตนเราเป็นผู้ชายเราเป็นผู้จัดการเราเป็นพ่อของลูกอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ตอบไปที่คุณค่าข้างในครับ งั้นก็จะทำให้ผู้เรียนเกิดการเข้าใจว่าอ๋อจริงๆคุณค่าของเราคือความเป็นตัวเราไม่ใช่ตำแหน่งหน้าที่ครับ ก็จะทำให้ผู้เรียนเรียนรู้ในเรื่องของการรับรู้ครับ VAKAD เป็นเรื่องของการรับรู้ในเชิงของมองภาพการได้ยินการสัมผัสการใช้สมองในเรื่องของการคิดนะครับการรับรู้ตัวนี้ก็จะทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อจริงๆแล้วคนแต่ละคนมีความแตกต่างกันนอกจากคุณค่าต่างกันแล้วการรับรู้ต่างกัน การใช้ข้อมูลต่างๆในการประมวลผลตีประเด็นครับเช่นบางคนเจอเหตุการณ์อย่างหนึ่งนะครับก็มองว่า เป็นงานยากแต่บางคนมองเป็นท้าทายท้าทายยังยากอยู่ครับก็คือหยิบคำหยิบข้อมูลนะครับสิ่งที่ได้รับมาผ่านการประมวลผลแล้วก็ให้ความหมายที่แตกต่างกันพอเราเริ่มเข้าใจจุดนี้ปุ๊บเราก็จะสามารถสร้างรูปแบบให้เกิดความสมดุล จากความกลัวเป็น unfair นะครับ unfair ออกมานะครับเพื่อจะทำให้เราเกิดความเข้าใจและก็สามารถที่จะ พิชิตความสุขร่วมกันได้ครับ พอเรารู้จักตัวเองมากขึ้น เราก็จะเริ่มเข้าใจผู้อื่นครับ ว่าเขาเป็นใคร เขาไม่เหมือนเราครับ perception ในการรับรู้เขาเป็นอย่างไรนะครับเขามีจุดอะไรครับที่เป็นเรื่องของข้อจำกัดเขาตีคำหรือข้อมูลที่ได้รับเป็นเชิงลบเพราะอะไรนะครับงั้นการเข้าใจผู้อื่นก็จะทำให้เราสื่อสารสร้างสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมาครับผู้เรียนก็จะเกิดความเข้าใจอ๋อถ้างั้นเราก็ปฏิบัติกับเขาตามลักษณะของเขาครับก็จะมีกิจกรรมทำให้เราได้เรียนรู้นะครับว่าคนแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันลองพูดคุยกันดูสิครับ จะเห็นความขัดแย้งกันนิดๆครับเกิดความรู้สึกพอเราเข้าใจนี้เราก็เอาไปประยุกต์ใช้กับเหตุการณ์จริงได้ พอจูงใจที่สอดคล้องกันก็จะลดข้อขัดแย้งเกิดความสุขในการทำงานร่วมกันความแตกต่างไม่ใช่แตกแยกครับความแตกต่างอาจจะเป็น synergy เสริมซึ่งกันและกันก็ได้ก็จะเกิดตามให้เราเข้าใจและก็รับฟังผู้อื่นมากขึ้นครับ ผ่านกิจกรรมก็จะทำให้ผู้เรียนเรียนรู้และเกิดความเข้าใจในเทคนิคต่างๆอย่างสนุกสนานครับ เสร็จแล้วก็จะทำให้ทุกคนได้เห็นหลักการแนวทางในการสร้างความสุขในองค์กร เราเรียกว่า Happy Workplace ครับ เป็นเรื่องของการสร้างความสุขด้วย Happy Eight ครับ มีเรื่อง 8 เรื่องครับ ที่ผู้เรียนจะได้เห็นว่าเราต้องไปทำอะไรบ้างใน 8 เรื่องเหล่านี้ และหรือจะหยิบเรื่อง 8 เรื่องนี้ เรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือหลาย ๆ เรื่องนั้นขึ้นมาทำอะไรนะครับ เราก็จะสามารถสร้างสมองแห่งความสุขกับเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นเชิงลบอย่างไร มุมมองที่เรา สื่อออกไป หรือปรับเปลี่ยนออกไปแล้วก็จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นครับทำงานเป็นทีมรู้จักตัวเองเข้าใจผู้อื่นสื่อสารกัน ก็จะทำให้กิจกรรมการทำงานเป็นทีมได้ดีขึ้นครับ ตรงจุดนี้ครับ พอเราทำงานได้ร่วมกันได้ มีความสุขกันได้เป็น Happy Workplace เราก็จะเกิดความรู้สึกดีกับองค์กรนี่แหละครับ จิตสำนึกรักองค์กรก็จะเกิดขึ้นครับ ก็อยากให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และปฏิบัติด้วยตัวเองครับ ก็จะเกิดความเข้าใจอย่างสนุกสนาน พร้อมนำไปประยุกต์ใช้ได้ทันทีเลยครับ